ถามถึง
ค่ะ
เรตติ้งละครกระแสละครเรื่องเงาเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคมากค่ะ
อืม
รู้สึกว่าคืออย่างเอ่อ feedback จากของทางเราเองเนาะก็เหมือนทุกคนก็แบบชอบที่แบบว่าเหมือนมันเป็นละครที่สอนสังคมแล้วก็ให้ข้อคิดที่มันดีๆกับคนมาค่อนข้างเยอะค่ะคือสมัยคือช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีละครแบบนี้แล้วพอมันมีละครแบบนี้ออกมาเนี่ยคนก็เลยเลยรู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่แล้วมันก็มันก็ดีอะค่ะที่มันเป็นละครที่แบบว่าเออนอกจากจะให้ความแบบสนุกสนานกับคนดูแล้วด้วยแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ยังให้แบบว่าข้อคิดดีๆกับทุกคนด้วยอะค่ะอืม
อืมกับเรื่องนี้เหมือนแบบเราดูเรียบร้อยมากเลย
ใช่เรียบร้อยมากคือมากจริงๆอะเราก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบเรียบร้อยมากตอนตอนแรกที่เล่นเรายังแบบว่าเฮ้ยยังมีคนแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอ
อืม อืมอืม อืม
ใช่ไหมอืมแต่ว่าโอเคเราก็เข้าใจเพราะว่าเหมือนคืออย่างในนิยายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าแบ่งแยกขาวเทาดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเราก็เลยต้องเป็นแบบสีขาวให้คนเชื่อมากที่สุดอืม
อืมเหมือนมันแบบเรียบร้อยมากจนดูบทดู drop ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอ่อไม่ไม่อยากให้คิดเป็นอย่างนั้นนะคะคือหนูว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่แบบเป็นตัวแทนของแบบอ่าคนที่เป็นสีขาวสีเทาสีดำอย่างเงี้ยได้ดีอ่ะอืม
อืม อือฮึ อืมคน
ไม่อยากให้คิดแบบนั้น
คือมันจะเลยกลายเป็นแบบเหมือนเราแบบจืดชืดแบบ
อือฮึ
พี่เขานางเอ๊ยหมายถึงว่าบท
พี่เอมมี่
อือฮึ
บทเด่น
อืม
มันเอ่อหนูว่ามันถือว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะเพราะว่าเขาก็เล่นเป็นแบบว่า
อือฮึ อือฮึ
เขาเรียกว่าไงเล่นร้ายได้ถึงอ่ะ
อืม
เราก็โอเคมาอีกทางนึงเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมคนเหมือนจับตามองว่านางร้ายเด่นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เอ่อเป็นสีสันของบทละกันคือยังไงบทเขาเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าไงสีสันมากกว่าของเราอยู่แล้วแน่นอนอ่ะอืม
อืม อืมซีเรียสไหมกับข่าวที่แบบเกิดการแย่งซีนกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่ไม่คือทุกคน
อือฮึ
happy กันหมดอะค่ะว่าใครได้รับบทไหนแล้วก็อยากจะถ่ายทอดบทนั้นออกมาให้ได้ดีที่สุดอะเนาะอือฮึ
อืมอืม
ละคร on air ตอนนี้ก็ใกล้แล้วเนาะจะจบแล้ว
ไกลละค่ะสัปดาห์นี้ก็จบแล้ว <laughs> สัปดาห์นี้ก็จบแล้วใช่ค่ะเร็วมากอืม
ถือว่าเร็ว ถ่ายกันที
คือจริงๆอ่ะละครมันจำนวนตอนมันก็ปกติอะค่ะเหมือนเหมือนละครแบบเรื่องอื่นแต่ว่ามันคือศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงมันก็เลยอาจจะแบบดูจบเร็วไปอะค่ะอืม
อือฮึ อือฮึ อืม
ตอนนี้แบบเช็ค feedback จากทางผู้ใหญ่แล้วโอเคไหมคะผู้ใหญ่รู้สึกปลื้มหรือแบบอะไรกับเรตติ้งอะไรอย่างงี้ไหม
อือหือ ก็เออเขาก็บอกว่าโอเคกันทุกคนนะคะอือหือเพราะว่าเออคือจากอาจากทางหนูเองเนี่ยเขาก็ชอบที่แบบว่าเอออย่างที่บอกไปชอบเรื่องการสอนกันอะไรแล้วก็
อือฮึ
อย่างเอ่อผู้ใหญ่ทางช่องเขาก็แบบว่าเออมันเป็นละครที่แบบอยากเอออยากจะให้คนดูจริงๆอ่ะอืม
อืม อืม อืม
แล้วเรื่องต่อไปล่ะคะเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ตอนนี้ถ่ายตะพดโลกันค่ะ เป็นภาคสองของลูกผู้ชายแม่ตะพดก็คือเอ่อภาคแรกก็บู๊ใช่ไหมภาคนี้ก็ยังบู๊อีกเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีแบบบู๊หนักขึ้นบู๊เพิ่มขึ้นอืม
อืม อือฮึ อืมอืมตอน
มีเจ็บตัวอะไรบ้างหรือยังคะ
ตอนนี้ตอนนี้ขอกองถ่ายอยู่ค่ะบอกว่าอย่าเพิ่งลงซีนบู๊หนักๆให้หนูนะขอเวลาแบบไปฟิตร่างกายไปออกกำลังกายก่อน
ก็คือ
อืมแอบ
อืม
ยังยังไม่พร้อม
กลัวเล็กๆหรือเปล่า
คะ
แอบกลัวหรือเปล่า
นิดนึงค่ะเพราะว่าเอ่อภาคแรกเนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะแบบพลาดมาแล้วคือภาคแรกหนูยังไม่เคยแบบว่าไปไปออกกำลังกายหนักแล้วก็ยังไม่เคยไปเรียนคือในในเรื่องเนี่ยเป็นลูกของนักมวยด้วยแล้วเรายังไม่เคยไปเรียนท่าทางอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราพลาดแบบเจ็บตัวเยอะก็แล้วเป็นลมในกองถ่ายก็เป็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืมอืม
ภาคนี้เราก็เลยอยากทำออกมาให้มันดีขึ้นให้คนคนดูรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นด้วย
อืมตอนนี้เราฟิตซ้อมยังไงบ้างคะ
ก็ไปไปค่ายคือหนูออกกำลังกายเอ่อชกมวยไทยอะค่ะก็ไปแบบ
อืม อืม
คือว่างปุ๊บก็ไปปั๊บเลยอืม
อือฮึอืม
คือไปเกือบตลอดให้ร่างกายเราแบบแข็งแรงแล้วก็อยู่คงที่อะค่ะ
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าต้องเข้าฉากจริงเรากลัวจะแบบมีผิดพลาดอีกไหม
เอ่อคงคงไม่ไม่ไม่อยากแบบว่าคิดมากเพราะว่า
อือฮึ
คือปกติเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าซีนพวกเนี้ยเราต้องซ้อมเป็นแบบเป็นสิบรอบเป็นอะไรให้เราคุ้นเคยไงให้เราชินไงแต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้ภาคแรกหนูว่าที่พลาดด้วยเป็นเพราะแบบร่างกายเราเองที่มันยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ
อย่างงี้พอดูแล้วแบบมันทำให้เรากดดันบ้างไหมคะว่าแบบเออบทก็ยากแล้วยังต้องมาฟิตร่างกาย
อืม อือหือ
บูหนักอีก
หนูว่ามันก็เออเป็นแรงกระตุ้นเราดีนะทำให้เราเหมือนกับว่าโอเคเรารู้ตัวเองว่าเราผิดพลาดมาไงละพอมาครั้งนี้เนี่ยเรารู้แต่ว่าเราต้องเล่นอีกแล้วก็รู้ว่าจะต้องหนักขึ้นอีกเนี่ยทำให้เราต้องแบบว่าเหมือนพัฒนาอืมสู้มากขึ้น
อือฮึ อืม อืม
แบบนี้เจ็ดวันไหมคะทำงาน
เออละครไม่ค่ะไม่ถึงค่ะก็เออละครถ่ายสามวันอือหือแต่ว่าอย่างวันอื่นเนี่ยเราก็รับงานอื่นอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็คือยังมีงานเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเรื่อย
ค่ะอย่างสิ้นปีแล้วปีใหม่มีอะไรแบบฝากแฟนๆบ้างเออเซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์
โอ้ตอนนี้ก็ฝากอะไรดีล่ะฝากปฏิทินช่องเจ็ดเอ
เออ
อค่ะที่กำลังจะถ่ายเร็วๆนี้นะคะก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชมแล้วกันว่าเอ่อใครชื่นชอบศิลปินดาราคนไหนนะคะก็ติดตามชมกันได้ค่ะคือปีนี้ก็คงจะพิเศษเหมือนเดิมแหละเหมือนทุกๆปีอย่างปีที่แล้วว่าสวยแล้วปีนี้ก็คงจะสวยเหมือนเดิมอีกอืม
อืม อืม
ปีใหม่มีแผนเขาน์ดาวน์ที่ไหนไหมคะ
ก็เอ่อคงคงไม่ได้เที่ยวนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้คือโดยส่วนตัวแล้วอยากทำงานอืมทำงานก่อนดีกว่า
อืม
แสดงว่าช่วงปีใหม่อาจจะยังว่างอยู่หมายถึงว่ามีงานติดต่อเข้ามาหรือยัง
อือฮึอันนี้เอ่อมีผู้จัดการดูคิวให้อีกทีค่ะนี่ต้องถามอีกทีหนึ่ง
อืมอืม กับครอบครัวล่ะคะมีแพลนไปไหนหรือเปล่าคุณพ่อคุณแม่บอกหรือเปล่า
อือฮึ ก็ถ้าเอ่อปีใหม่มันหยุดยาวใช่ไหมคะถ้ามีวันที่ว่างจริงๆเนี่ยคือเตรียมแผนว่าจะอยู่บ้านน่ะแหละแต่ว่าจะเลี้ยงเลี้ยงกันทั้งครอบครัวค่ะก็คือจะแบบรวมรวมตัวญาติๆกันแล้วก็มาเลี้ยงกันทีเดียวอือฮึ
อืม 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 อืมงี้ไม่มีทริปจะไปไหนกับครอบครัวเหรอคะ
ไม่ค่ะไม่คือปีใหม่คนมันออกแบบออกต่างจังหวัดคนออกเที่ยวกันเยอะไงแล้วแล้วอย่างแบบว่าปีก่อนๆที่เราไม่ได้ไปอ่ะเรารู้สึกว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วเฮ้ยสบายจังเลย
ต่างจังหวัดอืม มันโล่ง
รถโล่งรถไม่ติดอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยอยู่กรุงเทพดีกว่ามัน
เออ เออ
มันอิสระดีอ่ะอืม
อืมอืม
นี้พี่กันชวนไปไหนไหมคะ
ไม่ค่ะยังไม่ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่เรื่องเรื่องไปเที่ยวเนี่ยหนูว่าเขาคงทำงานแหละ
อืม อืมเตรียม
อืม
ตอนนี้โอเคไหมคะยัง
ของขวัญ
คะ
เตรียมของขวัญปีใหม่ไว้ให้กันและกันหรือยัง
โอ้ปีใหม่ต้องให้ด้วยเหรอ
อื
<laughs> วันเกิดก็เพิ่งผ่านไปแล้วนะ
มเผื่อแบบ อืม
ให้วันเกิดพอ
อืมอืม
<laughs> ค่ะ
ก็คือพี่เขายังไม่ได้ออกปากชวนไปไหนหรือว่าถาม
อือหือ
ว่างกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยค่ะยังไม่ได้คุยเลยค่ะ